มันไม่กระตุกแรงเลยว่ะอุ๊ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbig Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ โดยภายในคลิปนี้ภารกิจตามล่า jujutsu kaisen กลับมาแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็แพ็คที่เราได้ทำการเติมไปเนี่ยจะเป็นมูลค่าประมาณสักหมื่นกว่าๆนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าใครจะเติมเงินนะครับ ยังไงก็ฝาก Powerpay ไว้ด้วยละกัน สามารถเติมถูกเติมไวกว่าคุณเติมเองนั่นเองนะฮะ แล้วก็เวลาเติมเนี่ยอย่าลืมเลือกสตรีมเมอร์ที่ตัวเองอยากสนับสนุนด้วยละกันนะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ฝาก ohbig ไว้ด้วยละกันนะครับ มาเดี๋ยวเรากดรับของเลยดีกว่า โอเค น่าจะครบหมดแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าของที่เราจะเปิดในคลิปนี้เนี่ยมี scroll อะไรบ้างนะครับ นี่ jujutsu kaisen 10 ใบนะครับ แล้วก็จะมี scroll ข้ามธาตุ1ใบ นี่แล้วก็แสงมืดครับ แสงมืดรวมๆเนี่ยน่าจะประมาณ 40 ใบนะครับตื่นเต้นว่ะทุกคน ผมว่าวันนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นไฮไลท์เอาไว้แบบเอาไว้ขิงได้ <laughs> มาเดี๋ยวขอผ่าต้นไม้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเช็ค channel ก่อนทุกคน โอเค อยู่ channel 12 นะครับ มาซาระทาวของเรานะฮะ มา 2 ต้นจัดไปน้องๆ เริ่มด้วย scroll ข้ามธาตุก่อนเลยละกัน อันนี้ก็มีโอกาสได้ 5 ดาวแสงมืดเหมือนกันนะฮะ 3 2 1 go เอาดีๆ โอ้ยน้องเนยแม่งเอ้ย ใบแรกก็ล่อกูแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็jujutsu kaisen 10 ใบเนาะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ subscribe channel OB กันไว้ด้วยละกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย 10 ใบ ขอกระโจยมืด กระโจยแสง แมงงูงิงมืดก็ได้นะครับ ไปครับ กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง หุย โอ้ย แม่งเอ้ย ขอธาตุแสงได้นะ ถ้าเป็นโนบาระเนี่ย โนบาระลมนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ทดไว้ในใจอันนี้มันใช้ปีกม่วงไม่ได้ใช่ไหมทุกคนในสกอร์เนี้ยโอเคไปต่อเลยแล้วกัน ฮึบ เอาดีๆ โอเค4 ดาวนะครับ ตัวประกอบหัวม่วงธาตุลม เหลือ8ใบขอ5ดาวแสงมืดสักตัวนะ happy ending สวยๆเลย โอ้โหไอตัวนี้น่าจะเป็นธาตุลมว่ะ โอ้โหชัดเลย บอกแล้วผมวิจัยแสงฟ้าผ่าสกอร์มาเป็นระยะกว่า10 ปีนะครับฮึบ โอ้โหอันนี้ลมอีกแล้ววะเนี่ยยูจิ แม่งเอ้ย3ตัวติดแล้วนะไอ้สกอร์จูจุสึคือแพงมากทุกคนแต่คือมันมีโอกาสได้5ดาวแสงมืดไงผมก็เลยเติมเนี่ยตัวเนี้ยเพื่อนกระโจยมืดได้โปรด เอ๊ยยูจิอีกแล้ววะเนี่ย โอเคแมงงุ้งยิงน้ำนะครับ5ใบทุกคนปึ๊บ กระตุกนิดนึงอาจจะเป็นธาตุไฟปะ โอเค ธาตุแสงนะครับ4ดาว5ดาวเพื่อน ที่เราต้องการคือ5ดาวเท่านั้น เลยโอ้โหแม่งเอ้ยมา3ใบปึ๊บ โอ้โห มันไม่กระตุกแรงเลยว่ะอุ้ย ธาตุอะไรอะสีเหลืองหรือสีขาวเอาดีๆ โอ้สีเหลือง กระโจยเหลืองแม่งเอ้ยตอนแรกนึกว่าแสงบ้าจริงโอ้โหทำไมไม่เป็นแสงไปวะลืมไปว่าถ้าเป็นแสงเนี่ยชุดมันจะสีขาวโอ้อันนี้ก็ถือว่าดวงดีแล้วนะครับเพราะว่าได้5ดาวมา2ตัวเนาะ มาตัวสุดท้ายกระตุกด้วย ธาตุมืดนะครับ มาผ่าซะหน่อยเปียะป้า มาถึงสกอร์ที่เราคาดหวังกันมากที่สุดในคลิปนี้แล้วนะครับเป็นสกอร์แสงมืดเนาะ40ใบผมจะเอา rate up ออกแล้วกันขอให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับมา3 2 1ลุยครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใจเย็น นิ่งๆไว้โอบิ๊ก อมืดล่มแสงอะไรก็ได้5ดาวแสงมืดอ่ะผมต้อนรับหมดนะฮะจังหวะนี้จะซ้ำก็ไม่ว่า ขอให้มาไว้ก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหผ่าแรกก็ไม่มาเลยว่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ผ่ายากแท้พี่บ้าว ผมว่าวันนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นที่มันเป็นไฮไลท์เอาไว้แบบเอาไว้สุ่มได้ โอ้โหซามูไรอีกแล้วว่า ID ผมแม่งชอบมาแต่แบบ4ดาวตัวสวะทุกคนอย่าว่าแต่5ดาวเลยนะ4ดาวแม่งมาแต่ตัวสวะตัวกระจอกอะว่าง่ายๆอะ ขอเปลี่ยน skin แท่นซะหน่อย มาเหลืออีกต้นหนึ่ง ไปเยี่ยเข้าให้ มาเอาดีๆเอาดีๆเพื่อน อินุกามิ มา30ใบเมื่อกี้ผ่านไป10ใบนะครับ1ผ่าก็ถือว่าดวงดีตรงฟ้าผ่าแต่ดวงอัปปีตรงสปีชีมอนที่มันเอามาให้เรานะครับเป็นตัวแบบตัวขยะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ธาตุแสงปะ โอ้ยธาตุมืดนะครับอ๋อเพราะว่าเราได้ธาตุมืดจากไอตัวโนบาระมืดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะตัวนี้ซ้ำไง ไปเรื่อยๆกระตุก อุ๊ยกระตุกแรง ยังไงสิ กระตุกทำไมก่อน โหมันกระตุกรัวๆเลยว่ะ ทรงแบบนี้หรือว่า ผ่าต่อไปเนี่ยผมว่ามาแน่ทุกคน ฮึกเหิมฮึกเหิมผ่าต่อไปผมว่ามาแน่ ยังไงสิ ว่าแต่ผ่าต่อไปจะมีหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ผ่าต่อไปจะมีก่อนหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหเว้นนานแล้วนะ วันนี้ผมเปิดโคตรไวเลยนะ10 ใบแล้ว เฮ้ย เอาดีๆ6 5 4 3 2โอ้โหโคตรใจร้ายอะทุกคนเกมผ่าต่อไปเนี่ยผมว่ามาแน่ทุกคนฮึกเหิมฮึกเหิม <laughs> โคตรใจร้ายอะเอาจริง ทุกคนว่าเกมมันใจร้ายกับผมไหมกี่คลิปแล้วเติมไปกี่หมื่นกี่แสนแล้ว ให้กันบ้างก็ได้มั้ง เนี่ยต้องมาเปิดสกอร์ legend อีกแล้วเนี่ยตอนแรกว่าจะไม่เปิด โอเคเรายังเหลือ5ดาวที่เราได้มาในคลิปนี้ด้วยนะครับ แปลว่าเราไม่ได้มอนใหม่สักตัวเลยเหรอคลิปนี้ทุกคนตอบให้ผมชื่นใจหน่อยนี่คือเราไม่ได้มอนใหม่สักตัวเลยใช่ไหมครับตัวกระจอกอะว่าง่ายๆอะ <laughs> 4 ดาวก็ซ้ำ5 ดาวก็ซ้ำ ซ้ำหมดเลย มา สู้ตายนะครับ เรียกได้ว่าตะแบงขั้นสุดเลยเนี่ยตอนเนี้ย ซื้อทุกความเป็นไปได้ <sighs> ทำไมสกอร์แสงมืดผมแบบไม่มีดวงไอดีตัวเองเลยวะ โอ้โห1ผ่านะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าอีกเกือบ 20,000 บาทที่หมดไปนี่ก็คือไม่ได้อะไรเลยเหรอครับไม่ได้มอนใหม่มาเล่นสักตัวเลยเหรอโอเคครับไม่เหลืออะไรแล้วครับเหลือแต่ความว่างเปล่าและความผิดหวังสิ้นหวังว่าวันนี้มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นขอให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับอมืดล่มแสงอะไรก็ได้5ดาวแสงมืดอ่ะ โอ้โหซามูไรอีกแล้วว่าอย่าว่าแต่5ดาวเลยนะ4ดาวไม่มาแต่ตัวสวะตัวกระจอกอะว่าง่ายๆ <laughs> โอเคใครจะสุ่มอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนใครที่ดวงอับปีหรือว่าดวงไม่ดีเนี่ยก็ถือว่ามี ohbig เป็นเพื่อนแล้วกันกอดๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าขยันเล่นก็แล้วเติมเงินก็แล้วทุ่มเทอะไรก็แล้วมันไม่มาสักทีอะยังไงก็ถูกใจครับแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยยังเหลืออีกหลายแพ็คแต่บอกได้เลยว่า40ใบที่เปิดไปในวันนี้เนี่ย งิดเลยว่ะไปผมขอตัวลากันไปแล้วครับบ๊ายบาย คลิปนี้น่าจะมีเป็นไฮไลท์นะครับแต่ว่าเป็นไฮไลท์แบบโอ้โหอย่างงิดอ่ะโอเคไปละบ๊ายบายเจอกันครับใครที่เติมหรือว่าใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดี